เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ โมเดล and Airsoft กันครับ และวันนี้เราจะมาแกะ ปืนกันอีกแล้วครับผม ซึ่งตัวนี้ มีความ special หนึ่งคือเป็นปืนกระบอกแรกที่ผมเนี่ยครับสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม ก็ ค่าตัวน้องนี่ก็ถือว่า ผมไปประมูลในเว็บ Yahoo เนี่ย ไม่ไม่ไม่ประมูลโดยตรงแต่ฝากทาง ร้านพี่เขาพี่เขารู้จักนะครับ ที่เขารับประมูลเนี่ยไป รบกวนให้เขาประมูลมาให้ก็ได้ค่าตัวมาในราคาที่ ไม่แพงมากครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ ซึ่งผมเคยเอ้ยก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะของค่ายนี้คือ Crown model เนี่ยก็คือเจ้าตัวเขา Phantom จุดสามห้าเจ็ดนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็ของค่ายเดียวกันเลย ตัวนี้กับเจ้า Smith and Wesson เอ็ม ยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ Magnum ขนาดลำกล้องยาวขนาด สี่ นิ้วครับผม ซึ่งเป็นปืนอีกลูกโม่อีกรุ่นหนึ่งที่ผมเนี่ยก็ชื่นชอบเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจากหนัง สมัยเก่าครับที่แบบ เวลาเขาโม้อะไรเงี้ยต้องบอกว่าปืนแมกนัมเป็นปืนที่ดีที่สุดเลยก็ เรามาแกะกล่องดูกันเลยครับผม ซึ่ง ตัวกล่องเนี่ยสภาพก็จะเย็นๆนิดนึงก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ ของน่าจะเป็นประมาณแบบผ่านมือมือเป็นประมาณมือสองแต่ก็อยู่ในเกรดที่ดีนะครับผมกล่องก็เย็นนิดนึงแต่ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่รับได้ครับ ครับเปิดกล่องมาเจออะไร เปิดกล่องมาก็เจอ เป้าทดสอบสองเป้าเหมือนเดิมครับของค่าย Crown เนี่ยเขาจะแถมอะไรแบบเดิมแล้วก็เป็นไดอะแกรม Smith and Wesson จุดสี่สี่ Magnum M ยี่สิบเก้า Spell นะครับผม ก็เป็นคู่มือ บาบาบาคู่มือทั่วไปการใช้ ปืนซึ่งผมก็พอมีพื้นฐานมาอยู่แล้วแล้วก็เป็น ไดอะแกรมเสริมนะครับผม ภาษาญี่ปุ่นล้วน ก็ใช้ Google Translate แปลภาษาเหมือนกัน เชี่ยงามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์มาก ใหญ่ดำ อ่ะแต่เดี๋ยวค่อย พูดถึงตัวปืนมาดูภายในกล่องในกล่องนี้ก็เหมือนเดิมหนึ่งต่อหนึ่ง scale handgun air revolver เหมือน บล็อกเหมือนกล่องเดียวของ Crown เลยมันน่าจะมาทรงอย่างนี้กันหมด ก็ในนี้ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ เปิดมาก็จะมีนี่ ปลอกกระสุนแถมมาให้ อยู่แล้วครับจำนวนหกนัด ซึ่งลักษณะของ จากที่ผมสังเกตนะจากที่ผมดูคร่าวๆก่อนก่อนรีวิวเนี่ย ก็คือ ปลอกของมันเนี่ยจะรู้สึกจะใหญ่กว่า ตัว Phantom มากระดับหนึ่งเดี๋ยวผมหาปลอกเทียบก่อน มาให้ก่อนแป๊บนึง เนี่ยครับอันนี้คือปลอกของ Phantom นะครับ คุณเห็นอะไรปะ ขนาดมันดิดูขนาดคือขนาดมันต่างกันมากเลยตอนแรกผมลองใส่แบบไม่ได้ดูอะนึกว่ามันจะ มาในเซตเดียวกันก็คือจะขนาดเท่ากันเลยแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อะมัน มันต่างกันลิบลับแต่ใช้ลูกกระสุนขนาดหกมิลเหมือนกันนะครับเป็นเอ๊ะหกมิลหรือ ขนาดเท่าไหร่วะ อ่าเป็นลูกกระสุนขนาดมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับ ที่งานแอร์โมเดลญี่ปุ่นเขาเล่นเอ airsoft gun ญี่ปุ่นเขาเล่นกัน จำนวนหกปลอก อยู่ในนี้ก่อน แล้วก็ กระสุนทดสอบ นะครับผม ก็ระดับหนึ่งเป็นรูปมิน สวยๆใสๆกิ้งๆเลยครับ มา เรามาดูพระเอกของงานนี้กันนะครับผม ขอเอาลงก่อนนะ มันใหญ่มากคุณคุณผู้ชมครับ คือ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเท่าๆกับ เสียงรถครับ รอให้รถหายไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ ตัวนี้ก็มีที่ที่ ปิดปากปลอกกระสุน เซฟนะครับผม ตัวปืน เป็นพลาสติก เอ บี เอส เกรดดีครับ เป็นว่าก็งานขึ้นชื่อของงานญี่ปุ่นแล้วมัน มันค่อนข้างที่จะ ดูดีในระดับหนึ่งแล้ว marking ที่ให้มาครับก็จะอย่างนี้จะเป็นลายนูนเขาเขียนว่า เขียนว่า เป็นอะไรกล่องไม่โฟกัส เขียนว่า Smith and Wesson นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กล่องไม่โฟกัส เขียนว่านี่ครับจุดสี่สี่ Magnum Marking ให้มานี่ก็คือ Marcos อันนี้ของค่ายก็จะเป็นตา Smith and Wesson นะครับ ประทับตามาให้อย่างนี้ นี่คือเอกอย่างหนึ่งเอ้ย เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของงานญี่ปุ่นที่ผมอยากสะสมก็คือ marking ของมันครับ marking มันสวยมากคุณ เชี่ย ขนาดแบบ ใหญ่ๆอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวผมหาลูกโม่อีกตัวหนึ่งมาเทียบของค่ายเดียวกัน แต่เป็น อีกตัวรุ่นหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็เป็น Smith and Wesson เหมือนกัน เอ่อ จำไม่ผิดจะเป็น มอดสิบเก้า ขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมครับ เดี๋ยวเทียบ สเกลให้ดูเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดู ซูมไปก็ เนี่ย มันดูดิ คือมันใหญ่มาก ใหญ่แบบ โอ้โห แล้วน้ำหนักก็คือแบบตัวเนี้ย ตัวเนี้ยของ Smith มอดยี่สิบเก้าเนี่ยจะเบา เบาแบบเบาวิว ส่วนตัวนี้เนี่ย จะมีความแบบ มีน้ำมีนวล คือหนักกำลังดีกำลังพอดีมือไม่ได้แบบเป็นพลาสติกกองแกงนะครับ เดี๋ยววางกระบอกนี้นี่กัน อ่าครับ ระบบมีอะไรบ้างก็ระบบ standard พื้นฐานนะครับ คือระบบ ง้างนกอัดลมยิงนะครับ จะยิงแบบ single action ไม่ได้นะครับผม ยิงก็ไม่มีเสียง อู้ เสียงแน่นมาก เทียบกับเสียงอันนี้ ก็ใกล้เคียงกันแต่ เสียงตัวนี้จะแน่นกว่านะครับผม เปิดโม่ปกติครับผม เดี๋ยวลองใส่ โอเคครับ ใส่ปลอกไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีลูก อ่า ส่วนระบบ safe ก็วิธีการ safe ก็ เนี่ยครับ ดึง ดึงตัวปลดแม็ก เอ้ย ปลดโม่ ไปทางด้านหลังครับ ใกล้จะ กดไม่ได้ครับ <laughs> กดได้เฉย แต่ก็ไม่ควรกดนะครับ เพราะว่า ขึ้นชื่อว่าการเข้า safe มันอาจจะเป็นการ safe ไม่ให้นก เนี่ยง้างได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลอง มาง้างง้างนกกันนะครับ โอ้ โอ้ แข็งมาก ถ้า ถ้าเทียบการง้างนกของ เอ่อ ตัวโมเดล ไออารมณ์ลูกโม่ญี่ปุ่น อันไหนขึ้นง้างนกง่ายสุด ผมยกให้ โคเลยครับ โคแฟนทอม ไอตัวที่รีวิวก่อนหน้าคือง้างนกง่ายมาก คือแบบแค่นิ้วเดียวแกรก เข้าได้เลย แต่นี่คือแบบต้องกดแรงๆ ต้องแบบ ต้องประคองอะด้วยความมัน ผมก็ไม่รู้มัน มีเสียหายอะไรไหมก็เลยไม่อยากง้างนกยิงมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมี คลิปให้ดู ซึ่งมันก็เป็นคลิปก่อนหน้าที่คุณได้เห็นแล้ว คือผมง้างนกยากมาก หกนัดยิงอะไรที่ทรมานมากๆ นะครับผมงั้นมาลองฟังเสียงตอนลั่นกัน แน่นๆแรงๆ อาจจะลองลองมาเทียบกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ง้างนกยากพอๆกันแต่จะง่ายกว่านิดนึง เออ ง่ายกว่า มันไม่แข็ง อันนี้น่าจะเป็นสปริงแข็งอะ ลองฟังเสียงตัวนี้ ก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกันครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ผมรู้สึกภูมิใจมาก เพราะคิดไม่คิดว่า คือถ้าพูดถึงว่างานปืนญี่ปุ่นอ่ะ กว่าจะได้มาสักกระบอกสักครั้งเนี่ย มันจะแบบ มันจะแบบประมาณว่าเราต้องไปรอตามในกลุ่ม Facebook กลุ่ม ที่พูดคุยเกี่ยวกับพวกปืนอัดลมพวกของเล่นที่มาจากญี่ปุ่นทำนานๆจะมีพวกอะไรลูกโม่อย่างนี้มาคือ แล้วตอนเนี้ย มันด้วยราคาที่ ถ้าพูดถึงว่าในราคาญี่ปุ่นข้อได้เปรียบก็คือราคาจะถูกกว่า ในระดับลดลงมา สองสามร้อย อย่างนี้ แต่ทีนี้พอเราลองสั่งจากญี่ปุ่นก็ราคาก็ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ ถามถึงความคุ้มไหมผมว่าคุ้มสภาพคือแบบ ไม่เอี่ยมกิ้ง อันเนี้ยกระบอกเนี้ย กระบอกเนี้ยผม ผมได้มาจาก กลุ่ม Facebook ญี่ปุ่น แต่เดี๋ยวตัวเนี้ยจะมีรีวิวเหมือนกัน ก็ราคากลางๆ ราคาไม่ถึงหลักพัน แต่ตัวเนี้ยก็ ก็พันนิดๆ พันขึ้นมาเนี่ยนะ ก็แต่มันคุ้มอะ มันคุ้มค่าทางจิตใจ ก็ ครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมครับผม กับ Smith and Wesson จุดสี่สี่ Magnum สี่นิ้วครับผม